ครับผมนี่ก็เป็น EP 2 แล้วกันนะ จากคลิปที่แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจให้กับ คุณพี่แตงโมอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็มาร่วมความเสียใจใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ กด โดยการไว้อาลัยโดยการกดลิฟต์นะครับทุกคน ผมก็สลดใจเหมือนกันนะ แต่ผมเป็นคนไม่ติดตามดาราอยู่แล้วนะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า เขาเป็นมายังไงเหมือนกัน แต่ก็สลดใจเหมือนกัน ผมก็สงสารนะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ ลองคิดสภาพผู้หญิงตกน้ำสำหรับแบบกลางแม่น้ำใหญ่ๆคนเดียวแล้วไม่มีคนช่วยดิโอ้ ผมทนไม่ได้ อร่อยมาก แต่กินที่ร้านมันอร่อยกว่า กินที่ร้านมันได้ feel ได้บรรยากาศด้วย ก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าจะอร่อยต้องกินที่ร้านทุกคนจำไว้ กาแฟน่าจะอร่อยกว่านี้ ถ้าคนชง มีความเชี่ยวชาญมากกว่านี้ แต่ก็โอเคนะหอมดี เอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ อย่าลืมแสดงความเสียใจใต้โพสต์คลิปนี้ด้วยนะทุกคน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บาย